หม่ำ จกม๊กเปิดตัวภรรยาน้อยสาวเชียงราย เป็นตลกแถวหน้าของเมืองไทยที่ใครๆก็รู้จักรักและชื่นชอบกันอย่างมากสำหรับหม่ำ จกม๊ก ซึ่งหลายคนรู้ดีกันว่าหม่ำนั้นมักจะถูกอำเรื่องภรรยาน้อยที่จังหวัดเชียงรายอยู่เสมอโดยทางด้านหม่ำเผยว่าเกมหนักคือการอำกันแซวๆกัน ครั้งอื่นจับได้ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ที่เชียงรายเป็นการติดพัน เขาเป็นแขกที่มาเที่ยวกับแม่เขา ส่วนถามว่าจบอย่างไร หม่ำเล่าว่าเพราะภรรยาไม่ทานข้าวทานน้ำ แบบนี้จึงต้องเลือกสักคนเพื่อให้ทุกอย่างโอเค โดยล่าสุดตลกรุ่นใหญ่หม่ำ จกม๊กได้บินตรงจากกรุงเทพสู่จังหวัดเชียงรายอีกครั้ง พร้อมแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์โดยเหตุผลที่ต้องบินไกลแถลงข่าวถึงเชียงราย มีความในแอบแฝง เพราะกระแสข่าวลือ หม่ำแอบซุกภรรยาน้อยไว้ที่นี่ตั้งแต่เริ่มงานหรือไม่ เพราะเจ้าตัวนั้นได้จูงมือสาวท้องแก่ขึ้นแถลงข่าวบนเวที แต่ไม่ทันไรมดภรรยาตัวจริง ก็กระโดดขึ้นเวทีฉะกลางวง ซึ่งก็ถามกันว่าเรื่องที่แซวกันจริงใช่ไหม ก่อนที่พิธีกรหนุ่มจะขึ้นมาเคลียร์ว่าแท้จริงแล้วคืองานแถลงข่าวที่แฝงกิมมิกกว่าพี่หม่ำโดยทางด้านหม่ำกล่าวว่าวันนี้ที่มาไกลถึงจังหวัดเชียงรายเพราะภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกิดขึ้นที่นี่ ขุนบรรลือเป็นเรื่องของขุนนางที่มีชื่อเสียง ทำงานในกระทรวงสมัยรศหนึ่งสองสาม ตั้งใจให้เป็นภาพยนตร์ย้อนยุค เพราะจะได้มีเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม แต่งกายคำพูดของคนในอดีตเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งส่วนเนื้อเรื่องของเรื่องนี้เป็นเรื่องราวความชุลมุนที่เกิดขึ้นมากมาย คนนั้นรักคนนี้ คนนี้รักคนนั้น เอาเป็นว่างานนี้ก็ทำเอาหลายๆคนตกใจที่ควงสาวชื่นมื่นกลางห้างดังของเมืองเชียงรายกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ